ไปนั่ง นั่งลง ไปนั่งนั่งหลังน้อง ไปยืนตรงหลังน้องไปยืนหลังน้อง เดี๋ยวถ่ายให้เนี่ย ไปยืนหลังน้องไป
นู่นยืนเกาะรถนู่น
ไป
ข้างหลังนู่น
นี่ โอ้ยเออเออเอออ่ะอ่ะไป ไปจ๋า
จ๋า รู้เรื่องเลย
ไป ไปจ๋า
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มแล้วยิ้ม ยิ้มเร็ว
เอ้ยเอียงเลยอะ ไปหันมาที่ลูก นี่เร็วดูดิ นี่ พอจะออกยังลูก เนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลงนั่งลง โน่นี่ โอ้ยมือแม่งไปยืนหลังน้อง ยืนตรงนี้ <laughs> ไปให้พี่เขายืนหลังน้องอ่ะลุกเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปดูลุกพี่ลุกอ่ะเกาะน้องละ ยืนตรงๆลูกยืนตรงๆอ่ะจับรถอ่ะยืนตรงๆนะยืนงี้นะอ่ะ นี่ดูนี่นี่ ไป ไป ยืนเฉยๆดิ ไป ดักวะ
แต่พี่ได้
สวยวะล่ะ
ฮะ
นี่มือให้ปลายมาปัง
เฮ้ เฮ้